เริ่มมีการลำเลียงไม้นะครับ เข้ามาที่เตาโยนไม้ไปก่อนนะครับพี่น้อง นี่ครับหลังจากที่เอาถ่านออกมาแล้วนะครับ ใช้แบบงบประหยัดนะครับ จะเป็นเตาตัวนี้ที่ลูกค้าสั่งจองมาแล้วประมาณ 5-6 ท่านแล้วนะครับ วันนี้ก็มีทาง จังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็ทาง
พ่อผมมันทำอยู่
อุบล นี่ครับ เข้าถ้ำกันนะครับวันนี้ นี่แหละงานที่คนอื่นหลายๆคนสวัสดีครับ นี่นะครับ วันนี้มาคุยกับหุ้นส่วนใหญ่ผมนะครับเฮียพรใจ วันนี้แกจะพามาตัดไม้นะครับ นี่คือเป็นไม้ที่หมาดแล้วประมาณกี่เดือนเฮีย
ไม้เดือนเดียว
ไม้1 เดือนเนาะเราตัดไม้สดไว้เลยครับ
ครับผม
ประมาณ1 เดือน
ครับเนี่ย
นี่ไม้หัวไร่ปลายนานะครับ ที่
ไม้กระถิน
ตัดชำแหละไม้กระถินเลื่อย1 ฟุตนะครับ ไม่ผิดกฎหมายนะครับ ไม้กระถินนี่ที่เราจะไปตัดนะครับ ตอนนี้นะครับ มีลูกค้าสั่งจองเครื่องมาเยอะมาก ผมไม่รู้ว่าคนจะสนใจเยอะขนาดนี้นะครับ ลงเพจไปแค่วันเดียววันนี้ทะลุแสนนะมั้งทาง YouTube 20,000 กว่า แล้วก็ทางเพจ 80,000 กว่าเมื่อล่าสุดที่ผมดูมานะครับ ตอนนี้ก็อ่ะโอเคไหนๆก็มีคนสนใจแล้วผมก็ต้องทำอยู่แล้วก็เลยรับนะครับ รับสร้างเครื่องนะครับมันจะมีอยู่3 ขนาดนะครับ ขนาดมินิประมาณ5 กระสอบนี่เนาะ
5 กระสอบ
5 กระสอบแล้วก็มันก็ถังใหญ่ก็ประมาณ50
5-6 กระสอบเนี่ยแหละได้
กระสอบ
ครับ
แล้วก็ใหญ่สุดจัมโบ้ก็ประมาณ100ได้มั้ง
ไม่ได้ได้ใหญ่ประมาณ 50-60 กระสอบเนี่ยใหญ่สุดแล้ว
เกือบ 100 ตัวเหลี่ยมนะ
ครับใหญ่สุดแล้ว
ประมาณนี้ ครับ
มันจะได้ control ได้ไม่งั้นมันจะ control ยาก
จริงๆใส่เยอะก็ได้ แต่ว่าอย่าไปอัดเยอะนะครับ
ใช้เวลายาวนานกว่ามัน
ใช้เวลานะ ใช่
จะ คลายความร้อนออกมาเยอะๆ
ใช่ก็ประมาณเต็มที่ก็50 บวกลบแล้วกันนะครับ50 บวกลบ แล้วก็ตัวมินิเนี่ย5 กระสอบบวกลบ แต่ผมคำนวณแล้วว่าน่าจะเกิน5 กระสอบครับ ตัวเล็กมินินะครับ อันนี้เป็นทรงตั้งนะครับ แล้วก็ใช้ตูดเป็นสแตนเลสเพื่อทนความร้อน
ปล่องก็เป็นสแตนเลสเพื่อให้มันยืดหยุ่นเวลา
โดนความร้อน
ความร้อนผ่านปุ๊บมันจะได้ไม่กรอบถ้าเป็นเหล็กทะลุ ทุกเจ้าอย่าไปเชื่อใครเขาว่าเป็นเหล็กแล้วไม่ทะลุถ้าเป็นสแตนเลสไม่ทะลุครับ
ใช่ ลูกค้าผมบอกเลยเฮียใช้เหล็กทะลุ ใช้เตาเหล็กเตาบางๆนะครับ ใช้ได้ไม่กี่ครั้ง ลูกค้าเป็นคนบ่นเองนะครับ ว่าเขาทำมันอยู่ 4-5 ใบ แต่ว่าใช้ได้ไม่กี่รอบ
อ๋อถัง 200 ลิตรประมาณผมเอาเลยเก่งๆเลยนะ ได้ไม่เกิน10 รอบ รับรองทะลุแน่นอน
ทะลุแต่ของเรา
แล้วก็ใช้งานไม่ได้
เป็นสแตนเลสนะเฮียนะ
ขนาดผมเอาเหล็ก4 มิล ดามตูดปะตูดเข้าไป ก็ใช้ได้อีกระยะหนึ่ง
เจ๊งอีก
ก็ทะลุอีกเหมือนเดิม
<laughs> ตอนนี้เราไปทำสแตนเลส304นะครับ ตอนนี้บอกตรงว่าเหล็กมันแพงมากนะครับพี่น้อง ใครที่ทำวงการเหล็กจะรู้นะครับเศษเหล็กเนี่ยตอนนี้โลก็15 บาทกว่า ผมก็เพิ่งไปขายมาเหมือนกัน <laughs> โอ้โห นี่ครับ หลักการใช้ทำงานท่อนประมาณนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยเห็นไหมถ่านได้หมด
นี่ได้อันนี้จะเผาง่ายเลยครับ
นี่จะเผาง่ายมากครับ
เท่าข้อมือเนี่ยเท่าข้อมือเนี่ย
นี่ถ่านต่อไปเราก็ไม่ต้องใช้ฟืนเผาศพแล้วใช้ถ่าน
แล้วก็เป็นถ่านไม่มีมลพิษ
ได้ครับไร้ควันนะครับไร้ควัน
ไร้แก๊สพิษที่อยู่ในไม้ทั้งหมดเป็นถ่านที่เอาไปปิ้งย่างได้กินเข้าไปแล้วไม่ก่อให้สารเกิดมะเร็ง
ใช่
อันนี้แน่นอนคือต่างประเทศที่เขาใช้กันมา เป็นเวลาช้านานแล้วแต่บ้านเราเนี่ยเพิ่งจะมีคน
ใช่
ทำตามผมคือหนึ่งในผู้ที่เลียนแบบทำตามจากต่างประเทศ
อืม
จริงๆเขาเรียกตู้รีทอร์ต
ลองผิดลองถูกแล้ว
เป็น
ลองผิดลองถูกมาแล้วนะครับ
ครับผม ครับ
จนมาเจอ การใช้งานได้จริงไงวันนี้ก็ผมก็ได้มาร่วมกับเฮียแล้วล่ะเรื่องการ ดำเนินการเดี๋ยวผมจะ ลุยผมมีแผนโปรเจกต์ที่จะทำตัวนี้แบบ เคลื่อนที่ Delivery นะครับใจเย็นนิดนึงนะครับรอให้ผมสร้างเครื่องเสร็จก่อนแล้วก็จะนำเครื่องไปเป็นตัวอย่างที่พุทธมณฑลสาย 4นะครับสามารถไปเรียนรู้ได้ที่นั่นนะครับแล้วก็วิทยากรก็จะเรียนเชิญเฮียพรชัยไปเป็นวิทยากรให้นะครับค่าน้ำนิดหน่อยไม่ว่ากันตอนนี้คือผมจะเร่งดำเนินการสร้างเครื่องแล้วก็ให้ความรู้กับพี่น้องประชาชน แบบผมจะเดี๋ยวรอผมออกจากรายการนิดนึงนะครับรออีก3 เดือนผมจะแบกเครื่องเล็กๆมินิเนี่ยเดินทางไปทั่วประเทศ พร้อมกับเครื่องสลัดพลาสติกผมที่จะไปให้ความรู้กับพี่น้องประชาชน เพื่อให้เกิดประโยชน์ที่สุดให้ท่านได้มีอาชีพ อย่างน้อยๆไม้พวกนี้นะวัชพืชพวกนี้ผมตัดสินใจจะเอาเม็ด ไอ้กระถินเนี่ยกระถินยักษ์เนี่ยนะครับไปหว่านที่ไร่ผมที่เชียงราย <laughs> ไม่ทำแล้วรีสอร์ท <laughs> ทำกระถินดีกว่า ตอนแรกจะทำรีสอร์ทนะไม่ทำแล้ว
ครับผมมันเป็นอาชีพยั่งยืนอันเนี้ย
ใช่ เผาถ่านนะครับผมจริงๆแล้วผมมองอาชีพนี้มา8 ปีแล้วนะครับแต่ผมไม่ได้เจอเฮียเขาผมก็ไปมองเตาถ่านเล็กๆมินิแหละเอามาผมก็รู้แล้วว่าใช้ไม่กี่ครั้งก็ทะลุนะครับ
แล้วมันไม่คุ้มค่ากับการทำงาน
ส่วนเศษถ่าน ใช่
จะก่อเกิดรายได้ที่เราจะยังชีพอยู่รอด
ใช่
ในชีวิตปัจจุบัน
ใช่ หลังจากนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูการบรรจุไม้แล้วก็ไปดูขนาดของแต่ละเตาให้ดูกันนะครับผมตามมานะครับ นี่ครับหลังจากที่เอาถ่านออกมาแล้วนะครับ นี่เตาเดียวใช่ไหม เตาเดียวโอ้โหนี่ครับได้ถ่าน20 กว่ากระสอบเลยเห็นไหมครับนี่ครับนี่ถ่านชาโคพร้อมเตรียมส่งได้แล้วเดี๋ยวมีคนมารับถึงหน้าบ้านเลยนะครับท่านที่ทำถ่านอยู่แล้วนะเคยใช้เตาดินอะไรก็มันอาจจะไม่สะดวกเท่าไหร่ก็ลองเปลี่ยนมาใช้เตาชาโคดูแล้วกันส่วนผงถ่านพวกนี้นะครับก็สามารถทำไปอัดก้อนได้อีกนะครับผมเองก็มีโปรเจกต์ทำ
โปรเจกต์มีโปรเจกต์อาฐานอัดแท่ง
ถ่านอัดก้อน ใช่ถ่านอัดแท่ง อัดก้อนพอนะ <laughs> ถ่านอัดแท่งนะครับจะทำอยู่แล้วกับเฮียพรชัยนะเดี๋ยวเรามาดูกันวันนี้จะพา มาดูการบรรจุไม้นะครับ บรรจุไม้ถังที่ อุปกรณ์ที่มี ปัจจุบันตัวนี้นะครับตัวเดิมที่ เฮียพรชัยได้ทำได้ใช้ ส่วนตัวนี้นะครับจะยกไปที่ พุทธมณฑลสาย 4นะครับท่านจะได้ไปเรียนรู้งานกับผมที่นั่น นะครับแล้วก็จะได้รู้ว่าระบบเป็นยังไงส่วนเตา ที่เรา ใช้แบบงบประหยัดนะครับ จะเป็นเตาตัวนี้ที่ลูกค้าสั่งจองมาแล้วประมาณ 5-6 ท่านแล้วนะครับ วันนี้ก็มีทาง จังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็ทาง อุบลนะครับ และจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ได้ที่มัดจำวางมัดจำมา เพื่อจะได้ถังแบบนี้ อันนี้ผมมองด้วยตาเปล่านะครับ มันน่าจะมากกว่า 5 กระสอบ 5 มากกว่าแน่นอน ผมว่ามีเกิน5 ถึง 10 กระสอบ นะครับ อาจจะตีไปได้5แล้วกันนะครับ5กระสอบแล้วกันนะครับ แล้วก็ฐานมันจะเป็นตูดสแตนเลสนะครับ ตูดพวกนี้จะไม่ใช้เหล็ก เหล็กเนี่ยทะลุแน่นอนครับผม ทะลุ4 มิลดามแล้วดามอีก อันนี้ใช้สแตนเลสแล้วก็ติดหุ้มด้านนอกนะครับ ตัวนี้คือ ลูกค้าได้สั่งมาแล้วก็เลยเริ่มตัดสินใจสร้าง ขอเวลาเครื่องหนึ่งไม่เกิน1 เดือนนะครับ1 เดือนจะเริ่มสร้างให้ทยอยให้ ชุดแรกนะครับ ชุดแรกที่สั่งจองมาเนี่ยภายใน1 เดือนจะได้รับของ หรืออาจจะเร็วกว่านั้นนะครับ ตอนนี้ช่าง ใหญ่ ที่มาดำเนินการเรื่องการทำเหล็กพวกนี้ก็ยังติดงานอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมสมุทรสาครนะครับ ผมเองก็จะดำเนินการ เริ่มไปสั่งม้วนเหล็กไว้นะครับม้วนเหล็กไว้แล้วก็มา เตรียมขึ้นรูปเตานะครับ สำหรับเตาใหญ่นะครับ ตัวนี้ผมจะยกไปใช้ที่ราชบุรีนะครับ อันนี้เราจะไม่จำหน่ายนะครับ เอาไปใช้ที่ราชบุรี เอาไปหน้างานที่ เนื้อที่2,000 ไร่ที่ผมกำลังจะหาคนงานไปช่วยนะครับกับตัวนี้ด้วยนะครับ2 ตัวนี้น่าจะโอเค น่าจะเพียงพอ หรือถ้าไม่พอยังไงก็อาจจะเสริมขึ้นไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่เฮียพลชัยเขาเอาไว้ทำกินของแกนะครับ เอาไว้ทำกินของแก น้ำส้มควันไม้ก็กันกองไว้นะครับ ตัว นี้ก็จะไปอยู่ที่ ค่ายผมนะครับ ที่ กระทุ่มล้ม19นะครับ ใครอยากจะไปดูงานที่นั่นก็ยินดี อันนี้เพิ่งสร้างเสร็จนะครับ ผมได้จองเอาไว้แล้ว ตัวนี้จะเป็นตัวทำกินของผมนะครับ แล้วก็ตัว size mini size ที่สามารถใส่รถกระบะเคลื่อนย้ายได้นะครับ ที่ผมจะเดินทางไป ที่ไหนก็ช่างที่มีไม้นะครับ ประมาณว่าใครอยากจะ clearing พื้นที่นะครับ ใครอยากจะ clearing ป่าตัวเอง ที่มันรกรุงรัง หรือใครจะให้เหมาป่าอะไรประมาณเนี้ยผมจะส่งทีมงานขึ้นไปตัดไม้ก่อนนะครับไปตัดไม้ก่อน พอ ระยะประมาณทั้ง1 เดือนเนี่ย ผมถึงจะเคลื่อนย้ายเครื่องจักรขึ้นไปเผานะครับ ผมจะทำแบบนี้เป็น Delivery พอดีแหละระหว่างช่วงที่ผมรอออกจากราชการเนี่ย3 เดือนเนี่ยผมคงจะเริ่มต้องตัดไม้ได้หลายที่อยู่นะครับ จะเริ่มดำเนินการเดี๋ยวประกาศให้ทราบอีกทีนึงว่า ผมจะทำแบบไหนนะครับ จะเป็นเตาเล็กทีละจุด ทีละจุดทีละจุดไปนะครับ ก็คือสามารถเคลื่อนย้ายได้ เอา เครื่องจักรขึ้นท้ายกระบะไป แล้วส่งคนงานให้ไปเฝ้าไปตัดไม้เพื่อรอเพื่อตากไว้รอหมักไว้รอ ไม่ได้หมักสิ <laughs> เอาไว้ให้มันรอให้มันหมาดแห้งมันหมาดนิดนึงนะครับ ถึงจะเผาได้ ไม่ใช่เผาไม้สดนะครับ ก็เป็นโครงการที่ผมไอเดียผมนั่งคิดอยู่เมื่อวานนะครับ ผมจะใช้แบบนี้แหละ เพื่อเข้าไปอยู่ที่หน้างานนะครับ อาจจะใช้อยู่ หน้างานละ2เตา อย่างเช่น เราไป เขตพื้นที่ของที่เขาอนุญาตให้ตัดไม้ หรือให้เราไป clearing ให้นะครับ clearing ไม้ให้พื้นที่มันโล่งอะไรประมาณนี้นะครับ หรือจะให้ไปเหมาป่า เราก็จะยกเตาเหล่านี้ไปไว้ที่หน้างานเลย อย่างเช่นพื้นที่เยอะนะครับก็จะใช้เตาเยอะ พื้นที่น้อยก็จะใช้เตาน้อยนะครับก็จะเอาคนงานขึ้นไปหรือคนที่ผมจะประกาศรับสมัครนี่แหละ มาอยู่ร่วมทีมงานนะครับ เพื่อจะให้ไปตัดไม้ไว้เผาถ่านนะครับ ส่วนตัวใหญ่นี้ผมจะย้ายไปที่ราชบุรีนะครับ ไปที่สวนผึ้งเพื่อเอาไป ทำในพื้นที่นั้น เพื่อทำกินได้ตลอดครับ 2,000 ไร่ ส่วนตัวอื่นนะครับ พี่น้องที่สนใจก็ โทรมาหาผมได้เลยนะครับ เบอร์โทรผมทิ้งไว้ให้ที่โพสต์นะครับ ไปดูในข้อ ประกาศผมแล้วกันว่าผมเขียนเบอร์โทรไว้นะครับ ที่ถามมาบางทีผมไม่ได้อ่านนะเพราะมันเยอะ ทางเพจคนดูเยอะมากนะครับอยู่ไม่มากแล้วก็ติดต่อเข้ามาหาผมเยอะเยอะเยอะมาก นะระบบท่อทุกอย่างโอเคนะครับ ระบบที่เขาทำไว้ให้เนี่ย แล้วมี เกจวัดความร้อนตู้ไม่สวยนะครับ ตู้มันอาจจะโทรมจะเก่า แต่มันทำเงินให้ท่านได้ท่านรู้ๆอยู่เนาะต่อให้ทาสีให้สวยยังไงปุ๊บอนาคตต่อไปมันก็ยังก็จะโทรมก็จะดำอย่างนี้แหละ ครับ นี่มีเกจวัดใช้ได้นะครับ เป็นท่อระบบที่เดินออกมา การติดตั้งนั้นนะครับ ตัว ท่านไปติดตั้งเองแต่ว่ามาเรียนรู้ที่นี่นะครับ หรือ อยากให้ขึ้นมาศึกษางานดูก่อนก็ได้นะครับ ว่าจะไปทำยังไงการติดตั้งนะครับ ติดตั้งก่ออิฐก่อบล็อกตั้งฐานให้มันก่อนนะครับ ตั้งฐานแบบนี้ก่อนก่ออิฐก่อบล็อกขึ้นมา เพื่อเก็บความร้อนนะครับ นี่ก่อบล็อกขึ้นมาแบบนี้ ล้อมเอาไว้นะครับ แล้วก็เปิดตูดเตาเพื่อนำความร้อนในการสตาร์ทมันก่อนทำง่ายๆในการสตาร์ทนะครับ สตาร์ทความร้อนขึ้นมาในนี้พออุณหภูมิมันได้ปุ๊บความร้อนมันได้ปุ๊บเนี่ยแก๊สมันก็จะออกมากลายเป็นไฟขึ้นไปเผาตัวมันเองเหมือนเดิมนะฮะอย่างที่อธิบายให้ฟังในช่วงแรกนะครับผม นี่ครับ
อ้าวพอ
เราเริ่มมีการลำเลียงไม้นะครับ เข้ามาที่เตาโยนไม้ไปก่อนนะครับพี่น้อง โยนทิ้งไปก่อนเดี๋ยวค่อยไปจัดเรียงการใส่รถเข็นนะครับ มันจะทำให้ปริมาณมัน
น้อย
น้อยลง แต่ถ้าเกิดอัดยัดแบบนี้นะครับ มันจะทำให้เราได้ไม้เยอะขึ้นขนาดของมันเข้าประมาณ1 ศอกครับเกือบศอกครับผม ก้อนหนึ่ง นี่เราก็ได้มาศึกษาเพื่อร่วมธุรกิจกันนะครับตอนนี้ก็ ไปไหนด้วยกันแล้วทีนี้จะเห็นสองเท่ากับตาหนุ่มหนึ่งวิ่งด้วยกันตลอดแล้วเป็นงานที่ผมรักมากครับ
จากพ่อค้า
ผมชอบสองของดำเนี่ย
ชอบของดำ
<laughs> งานดำครับ งานเทาเราลุยมาแล้ว <laughs> เจองานดำบ้าง
ตอนนี้เจองานดำ
โอเคก็ประมาณนี้นะครับในการจัดเรียงเข้าไปอ่ะเฮียเข้าไปเลยเดี๋ยวผมโยนให้ผมวางกล้องก่อน ขอบคุณนะครับ นี่ครับคนอ๋อ
เกลือพวกผมมันทำอยู่
นี่ครับเข้าถ้ำกันนะครับวันนี้ นี่แหละงานที่คนอื่นหลายๆคน บอกซกมก เหนื่อยร้อนแต่ เราได้ตังค์นะครับ
ไม่มีต้นทุนครับ
ให้ต้นทุนครับผมไม้ก็ไปหามาฟรีๆไม้ไปนา
ไม้ผมได้ไปนาครับ ตัดเองด้วยครับ
เดี๋ยวผมจะเอาเม็ดไอเนี่ยกระถินเนี่ยไปหว่านที่เชียงราย เดี๋ยวจะขึ้นไปอยู่ หว่านทิ้งไว้ นี่ครับแล้วก็บรรจุเป็นชั้นโอ้โห กระบะนี่เมื่อกี้กระบะจะหมดแล้วนะครับนี่เห็นไหม ต้องสองคันรถครับ ถึงจะเต็ม เอานะ ก็คือการทำงานของมันนะครับก็คือใช้เวลาให้มันดับไปเองนะครับแล้วก็ดูอุณหภูมิที่เกจวัดนะครับว่าอุณหภูมิมันลดถึงศูนย์หรือยังนะค่อยมาเปิดเตาแต่ถ้ามันยังร้อนอยู่ปุ๊บเปิดปุ๊บเจอออกซิเจนทันทีลุกเลยครับผม
ติดไฟเหมือนเดิม
ติดไฟเหมือนเดิม <laughs> ไม่จบไม่สิ้น <laughs> ไฟนรก
ต้องรออุณหภูมิลดลงมาเหลืออยู่30องศา
ประมาณ30องศา
อุณหภูมิ27 ถึง 30 องศาปกติอุณหภูมิปกติ
แล้ว คือมันอบข้างในอยู่แล้ว30องศานี่ครับตัวเกจวัดอุณหภูมิอยู่ตรงนี้นะครับนี่ใหญ่ๆต้องเจาะรูเพราะเหล็กมันหนามาก ต้องใช้พัดมาเจาะ นี่ช่องเก็บรถเข็นนะครับแต่ว่ามันอยู่ได้น้อย
นี่เครื่องพิมพ์แบงค์ครับ
เครื่องพิมพ์แบงค์เครื่องพิมพ์ธนบัตร เหรียญก็ได้นะครับธนบัตรก็ได้พิมพ์แบงค์เข้าบัญชี ได้เงินทุกวัน
ไม่ง้อลุงตู่ครับ
ไม่ว่า
ผมไม่ง้อลุงตู่ครับ
ไอ้ลุงตู่นี่ใครไม่รู้จัก <laughs> มีคนอยากรู้จักไหมอ่ะผมไม่อยากรู้จักอ่ะ
ผมไม่อยากรู้จักเพราะผม
แต่
ไม่ใช้เงินลุงตู่
เดี๋ยวประมาณเดือนสองเดือนจะได้เห็นผมยืนคู่กับลุงตู่เร็วๆนี้นะครับใจเย็นไปเปิดตัวสินค้าใหม่นะครับใจเย็นนะตอนนี้ยังบอกอุบไว้ก่อนว่าเป็นสินค้าอะไร ท่านอย่าเพิ่งมาด่าผมนะครับท่านด่าลุงตู่แล้วจะมาด่าผมผมแค่ให้ท่านมาเปิดงานให้เฉยๆใจเย็นใจเย็นโอเคผมว่าต่อเรื่องถ่านนะครับตอนนี้ขอคำนวณต้นทุนให้มันชัดเจนก่อนนะครับว่าไอ เตาเล็กเนี่ยเราต้นทุนประมาณเท่าไหร่เพราะว่าเหล็กมันแพงด้วยอย่างหนึ่งต้องใช้สเตนเลสด้วยนะครับ
แต่เลททั้งปล่องทั้งพื้นล่างครับไม่งั้นมันทะลุ
สเตนเลส ครับ ใช่ไม่งั้นทะลุ ข้างๆเราก็จะหุ้มฉนวนให้ด้วยนะครับเป็น2ชั้นแบบนี้นะครับ แต่เป็นทรงตั้งนะครับทรงตั้งมันสามารถใส่รถกระบะเคลื่อนที่ได้ผมก็จะเอาตัวนั้นแหละใส่รถกระบะวิ่งไปหา ไอ้ เผาถ่านตามพื้นที่ที่ ชาวบ้าน ร้องขอให้มา ให้เราไปเคลียร์ลิ่ง หรือไปเหมาป่าอะไรประมาณนี้นะครับเพื่อจะให้ทีมงานได้ อยู่เป็นจุดๆๆกันจังหวัดนี้จังหวัดนี้จังหวัดนี้เพื่อขยายเครือข่ายโครงสร้าง ใจเย็นนิดนึงทนรอผมอีก2 เดือน 3 เดือน ผมจะลุยเต็มที่เลยนะครับช่วงนี้ก็วางโปรเจกต์ไว้ก่อนก็คือทำเครื่องไปก่อนนะครับทำเครื่องไว้เอาไว้รองรับในอนาคต ไม่ได้ขายก็ไม่ซีเรียสครับผมถ้ายังไงผมก็ได้ใช้อยู่แล้ว เดี๋ยวผมจะให้เฮียพรชัยเขาได้สบายบั้นปลายชีวิตแกนะครับจากความรู้ของแก แล้วก็ถ่ายทอดสู่ผมตายไปก็เอาไปไม่ได้ใช่ไหมเฮีย
ไม่ได้
ไม่ได้
จะหวงไว้ทำไมความรู้
เพราะว่าอาชีพพวกนี้นะครับ ต่อให้เรา ดับสิ้นไป คนรุ่นใหม่ก็เกิดมาแทนเรานะความรู้มันก็จะหายไปดังนั้นเราก็ต้องถ่ายทอดสืบทอดให้กับรุ่น
ต้องสืบสานไว้
ให้รุ่นหลัง เขาจะได้รู้วิธีทำมาหากิน
ต่อยอดชีวิตตัวเองได้
ใช่ เนี่ยไม่ออกไม่ได้ตังค์ครับผมวันนี้ผมยังไม่ได้ตังค์นะแต่ว่า
ผมเป็นโรค
อนาคต
ไขมันพอกตับหายแล้วครับใช้เวลาประมาณ10 เดือนที่ทำเรื่องถ่านนี้
หายเอง
หายเลยสาเหตุเพราะได้ออกกำลังกายแล้วเหงื่อออก
แต่ก่อนแก90 กิโลนี่เฮีย
ใช่ตอนนี้เหลือ82แล้วครับ91โลเหลือ82โลแล้วครับ
เบลอ
เนี่ย หายจากโรคภัยไข้เจ็บด้วยครับ
ครับไม่ใช่ผอมเพราะเป็นโรคนะครับหายจากโรคนะครับหายมา
หายจากโรค
สู่ความอ้วนปกติแกได้เหงื่อเห็นไหมเข้าห้องอบในตัวด้วย ใส่แมสปิดหน่อยก็ไม่ได้กินนะครับ
สูงสุดของชีวิตก็สู่กลับ
มาแล้ว
สู่สามัญวิถีชีวิตดั้งเดิม
นี่เลย เป็นชีวิตที่บั้นปลายที่คนหลายๆคนต้องการคนที่ทำงานประจำ
สวนเราก็มีครับเดี๋ยวเราจะพาไปชมสวน
ใช่เดี๋ยวจะไปชมสวนในตรงนี้นะครับผมเป็นสวนไผ่
ไผ่ครับผมทำสวนไผ่ไว้100กับ1ไร่
2,000 ครับ 2,000 กว่ากอ
2,600 กอครับ
2,600 กอนะครับจะได้ดู
ปลูกไว้เข้าปีที่6แล้ว
กัน โอ้
ทำเงินได้แล้วครับ
แต่ว่าแต่ 6 ปีเลยปีเดียวผมก็ได้กินหน่อแล้ว
ไผ่ นี่ไผ่ตรงไผ่กิมซุงไผ่ตรงลืมแรงผมมีอยู่
ใช่ใช่
2,600 กอครับ
เดี๋ยวไปดูกันนะครับเดี๋ยวผมพาไปดู
ครับ
ก็จะเอาเครื่องหนึ่งขึ้นไปที่นู่นนะครับเครื่องใหญ่นี่แหละครับคิดว่าไม่ราชบุรีก็เป็นชัยนาทแหละ2ที่นะครับ
จะทำศูนย์การเรียนรู้
อย่าลืมนะครับโทรเข้ามาเดี๋ยวผมให้เบอร์โทรไปที่ ข้อความ รายละเอียดหัวข้อนะครับรายละเอียดเรื่องว่าติดต่อผมยังไงบางทีท่านเข้ามาถามในแชทบางทีผมไปพูดคุยเรื่องราคาไม่เหมาะสมนะครับสำหรับ YouTube แล้วก็ทางเพจเขาได้อยู่แต่บางทีมันไม่เตือนนะเพจถ้าคนเขาเยอะดูเยอะมากเนี่ยมันจะไม่ค่อยเตือนผมเพราะว่ามันมีคลิปหนึ่งที่มันมี19 ล้านวิวแล้วมันก็เลยทับมันมองไม่เห็นนะครับบางทีผมต้องมาไล่ดูคลิปนั้นก่อนแล้วก็มาไล่ดูคอมเมนต์ถึงจะเห็นนะครับเพราะงั้นใครอยากทราบเกี่ยวกับรายละเอียดต่างๆเนี่ยให้โทรหาผมโดยตรงได้เลยนะครับเบอร์โทรผมเขียนไว้ข้างล่างแล้วนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับจากลาไปก่อนเดี๋ยวยังไง คืบหน้าเครื่องต้นแบบที่แบบทรงตั้งที่เราจะทำจำหน่ายแบบมินินะครับว่ามันจะเป็นแบบไหนคอยติดตามเอาแล้วกันใครที่มั่นใจอยู่แล้วเห็นว่างานมันสำเร็จแล้วเนี่ยก็สามารถวางมัดจำมาได้เลยนะครับผมสวัสดีครับ
เราสอนจนทำงานเป็นครับ
สอนทุกอย่างนะครับสอนทุกอย่าง คือสอนจะมาเองหรือไม่มาก็แล้วแต่แต่จริงอยากให้มาดูเอง <laughs> สอนการทำงานแต่ละอย่างเพราะว่าเครื่องพวกนี้มันถามว่าทำง่ายไหมง่ายแต่หลักการทำงานของมันเนี่ยค่อนข้างซับซ้อนนิดหนึ่งนะครับทำไม่เป็นก็ ไม่เป็นเลยเสียหายหมดนะครับเพราะงั้นก็
ไม่สุกมันจะไม่สุกครับ
จะไม่สุก มันจะกลายเป็นไข่ห่ามนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้จากลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ